เคยสงสัยกันไหมว่า ทำไมทัศนคติที่ดี มีผลต่อความสำเร็จ มากกว่าความเก่ง เพราะคนสำเร็จไม่ได้เก่งที่สุด แต่เป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีต่างหาก ทัศนคติมีผลต่อความสำเร็จมากกว่าความเก่ง จากการศึกษาวิจัยพบว่า ทัศนคติเชิงบวก และแรงบันดาลใจเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อความสำเร็จในชีวิตมากกว่าความฉลาดหรือความสามารถทางปัญญาเพียงอย่างเดียว หนึ่งในงานวิจัยโดดเด่นที่สนับสนุนแนวคิดนี้คือ การศึกษาของสแตนฟอร์ด มหาวิทยาลัยชั้นนำของสหรัฐอเมริกา ซึ่งติดตามความก้าวหน้าของนักเรียนกว่า หกร้อย คนตลอดช่วงเวลา ยี่สิบ ปี ผลการศึกษาพบว่าผู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในชีวิตการทำงานนั้นไม่ได้เป็นผู้มี ไอ คิว สูงสุด แต่กลับกลายเป็นมีคนที่มีทัศนคติเชิงบวก ความมุ่งมั่น และแรงบันดาลใจสูงมากกว่าคนอื่นคนอื่น แท้จริงแล้วความเก่งเป็นเพียงองค์ประกอบเล็กๆของความสำเร็จ ในขณะที่ทัศนคติมีบทบาทสำคัญมากกว่าด้วยเหตุผลดังนี้ หนึ่ง ทัศนคติกำหนดการมองโลก เมื่อมีทัศนคติที่ดีจะมองเห็นโอกาสและแนวทางใหม่ๆ แต่หากมีทัศนคติเชิงลบ จะมองไม่เห็นโอกาสดีโอกาสดีรอบตัว สอง ทัศนคติเป็นแรงขับเคลื่อนพลังงาน เมื่อมีทัศนคติบวก จะมีพลังผลักดันให้มุ่งมั่นและอดทนต่อปัญหาอุปสรรคต่างๆ สาม ทัศนคติสร้างแรงดึงดูดคนอื่น เมื่อเราเป็นผู้มีทัศนคติดี จะได้รับการสนับสนุนและผลักดันจากผู้คนรอบข้าง ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญของความสำเร็จ สี่ ทัศนคติเชิงบวกทำให้มีสุขภาพจิตที่ดี ซึ่งส่งผลให้มีสมาธิ มีพลังงาน และสามารถจัดการกับความเครียดได้ดีกว่า เมื่อมองย้อนไปแล้ว คนที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในโลก ไม่ว่าจะเป็นสตีฟ จ็อบส์ เนลสัน แมนเดลา หรือ ลาร่า โมดี พวกเขาไม่ได้มีความเก่งเป็นพิเศษ แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จคือทัศนคติที่ยอดเยี่ยม ความมุ่งมั่น และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆ สรุปได้ว่าในขณะที่ความเก่งเป็นสิ่งสำคัญ แต่ทัศนคติต่างหากที่เป็นปัจจัยหลักนำไปสู่ความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ผู้มีทัศนคติเชิงบวก ความมั่นใจ ความกระตือรือร้น และแรงบันดาลใจที่สูง มักจะก้าวข้ามผู้ที่มีความฉลาดแต่ขาดทัศนคติที่ดี เพราะเมื่อพวกเขามีทัศนคติที่ดีแล้ว พวกเขาจะรู้จักใช้ประโยชน์จากความสามารถอย่างเต็มที่ มองเห็นโอกาสและทางออกใหม่ๆ รวมทั้งได้รับการสนับสนุนจากผู้คนรอบข้าง